อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พวกผมปองพลฉิมเทศนะครับมีกีตาร์มาขายอีกแล้วอ่าวันนี้เป็นคิว Martinlee เหมือนเดิมเอ่อที่ร้านผมชอบ Martinlee นะครับอ่าตัวนี้จะบอกว่าพันห้ามีทอนนะครับรุ่นรุ่นนี้อ่าขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วได้พันห้าอ่าเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องราคาอ่าเป็นแบบเคลือบผิวเคลือบด้านทั้งตัวนะครับไปดูใกล้ๆก่อน สีจริงแสงมันอาจจะส่องหน่อยจริงๆมันจะเป็นสีครีมครีมไม้ๆนะครับก็สีนิยมของ ชาวเรานั่นเองอันนี้ดูงานใกล้ๆหน่อย Martinlee อันนี้จะเป็นเหมือนสกรีนนะครับที่หัวไม่ได้สลักลงไปนะสวยดีเหมือนกันนะครับ ด้านข้างก็เป็นแบบผิวเคลือบด้านทั้งตัวข้างหลังก็เคลือบด้านนะครับสีมันจะออกไงแดงมะฮอกกานีไหมสวยอยู่นะอ่าด้านหลังคอ ผิวด้านจะบอกว่าราคาแค่นี้แต่ได้ลูกบิดแบบตันแข็งแรงมากนะครับ โคตรเจ๋งเลยไม่ไม่กักมากแล้วก็คออ่ะผมจะบอกว่าปกติคอมันจะบางใช่ไหมผมว่าอันเนี้ย เห็นไหมโคตรบางนะครับคอบางกระชับมากนะครับมันโฟกัสไหมเนี่ย ไม่อะตัวแอมบังอยากให้เห็นนะอยากให้เห็นจริงนะอยากให้เห็นคอจริงคือคอเขาบางกระชับมากอย่างผมอะนิ้วเล็กๆนิ้วแบบผู้หญิงมือเล็กๆอะกำมับสบายแน่นอน อ่าคือคอมันเล่นง่ายแน่ๆคือราคาด้วยเหมาะกับมือใหม่ด้วยอย่างเงี้ยครับ แจ้งราคาเลยป่ะจริงๆแล้วอ่ะ ฮารุ่นอ๋อใช่ข้างในเขาจะเขียนว่า Martinlee เอ็ม ดี ขีด สี่หนึ่ง ซี ก็คือขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้ว สี่สิบเอ็ด นิ้วแบบ cut away นะครับคอเว้าอันนี้ก็ราคาเลยแล้วกันนะครับที่บอก พันห้าร้อย มีทอนก็คือตัวเนี้ยราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นโอนเต็มอะไรเนี่ยโอนเต็ม โอนเต็มส่งฟรีนะครับเหมือนเดิมเก็บเงินปลายทางก็มีโอนเข้ามาให้ผมก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถึงจะจัดส่งให้นะครับแล้วก็จ่ายปลายทางตอนรับของอ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อ่าเข้าใจเนาะโอนเต็มก็ส่งฟรีปลายทางก็ขอให้โอนค่าส่งมาก่อนอย่างนี้นะครับ พันห้ามีทอนไงแล้วก็ของแถมกระเป๋าปิ๊กที่เก็บปิ๊กใส่สะพายคือครบเซตเหมือนเดิมของแถมนะครับ นี่ มาตรฐานนิยมอ่ะลองฟังเสียงสักหน่อยเป็นประมาณไหนตีคอร์ดแล้วกันนะครับเอาละ ไม่ได้แต่งเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เวลาลงคลิปก็คือแค่ไมค์จ่อแค่นี้แล้วก็ลงเลย ไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเกามั่ง เสียงที่ได้นะครับ ผมว่าราคาแค่นี้โคตรกังวาน กีตาร์ราคาแบบเออเขาเรียกว่าอะไรกีตาร์ที่ผมนำเข้ามาส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย จะออกโทนแบบใสกังวานแทบทุกตัวนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ราคาแค่นี้ครับ คือก็เล่นได้สบายแล้ว ถามว่าอ่าแล้วราคาพันห้าอย่างเงี้ยมันเล่นได้นานไหมก็คือมันมันใช้ได้ยาวๆ ถ้าคุณไม่ไปแบบทำตกกระแทกสัตว์เลี้ยงคุณไม่กระโจนมันคอหักร้าวไงก็ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ปกติ แค่เปลี่ยนสายมันแค่นั้นเองนะครับในอนาคต นะอะไรต่อ มือใหม่ก็ส่วนใหญ่ก็อ่ะคอร์ด C ใช่ไหมคอร์ดครูไม่มีปัญหาก็เล่นได้หมดนะครับคอร์ดมาเล่นง่ายอยู่แล้วเอ่ออ่ะ นะเหมาะฝึกแน่ๆในทั้งทั้งในเรื่องของราคาแล้วก็รูปทรงนะครับ อ่ะมีอีกไหมช่องทาง
แล้วก็ setup ให้ฟรี
set up ใช่ก่อนส่งก็ set up ให้เรียบร้อยนะครับ ให้สายต่ำๆได้ง่ายๆนะครับ แต่ก็อาจจะต้องหย่อนสายไปลูกค้าต้องศึกษาการตั้งสายไว้นะครับ ก็ไปตั้งเอาเอง เพราะว่าระหว่างขนส่งเนี่ยแรงดึงสายมันเยอะเนาะก็ขอต้องหย่อนสายนิดนึงนะครับ จะสั่งซื้อยังไงบ้างก็เพจ ต้องต้องพูดไหมนี่ต้องพูดทุกคลิป เพจเครื่องดนตรีที่บ้านนะครับราคาปลีกส่งนนทบุรีโทร ศูนย์ แปด แปด หก เก้า เก้า เจ็ด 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 ศูนย์ อ่า YouTube ปองพลจุดเทศ กด Subscribe ด้วย กดให้ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ จะได้มีกีตาร์ มีกำลังใจในการเอากีตาร์มาขายนะครับ แล้วก็ Shopee Shopee ก็มีเอ่อ Milk Music for Friend นะครับ อันนี้ก็ใน Shopee ช่องทางการในซื้อใน Shopee มันจะเหมือนจะถูกกว่าทั่วๆไปนิดหน่อยลองไปดู
ว่ามีโปร
ใช่ Shopee ก็ชอบจัดโปรให้ผมอะให้ผมมาจัดโปรเพื่อให้ลูกค้า
อืม จะโปร
มันจะได้ราคาถูกกว่านิดๆหน่อยๆก็ลองไปดูนะครับ อ่า มารับหน้าบ้านก็ได้นะครับอ่าช่วงนี้ยุคโควิดก็คือจะไม่ให้ให้มาลองเนาะก็จะให้ลูกค้าเลือกจากหน้าเพจแล้วก็ชมรีวิวผมอย่างนี้แหละ เสียงจริงๆนะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ยื่นส่งกันหน้าบ้านอ่ะพี่อ่ะยื่นดูดูเช็คตำหนิให้เรียบร้อยอ่ะแล้วก็ส่งกันนะครับ ก็โอนตังหรือว่าจะเป็นจ่ายสดก็ได้นะครับ ก็ มาหน้าบ้านได้ LINE MAN ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ไกลกันผมส่งฟรีเลย ใช้ LINE MAN ได้ของภายในวันไม่เกินสามชั่วโมงขอ set up แป๊บนึงนะครับอ่ะช่องทางการสั่งซื้อก็ประมาณนี้
ร้านอยู่ไหน
ร้านอยู่ไหนใช่ เออที่ไม่ได้บอกบ้านอยู่ซอยไซม้านะครับนนทบุรีสี่แยกท่าอิฐยังไงอ่ะอยู่ซอยไซม้าแล้วโทรมาหา เดี๋ยวบอกทางให้เป็นขั้นเป็นตอน อย่างที่บอกตัวนี้คือมันไม่แพงมากได้หมดนะครับ จะตีคอร์ดหรือว่าคุณจะเกา หรือจะเป็น fingerstyle ได้หมดผมว่าครอบคลุมเลยนะครับ ในราคาพันห้าใช้ได้ยาวๆ แน่ๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ประกันระหว่างส่งประกันก็คือมีแค่ประกันระหว่างขนส่ง ก็ถ้าแตกหักเสียหายคอหักปั้งร้าวพังเรียบร้อยเปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องห่วง อ่าประมาณนี้ นะประมาณนี้ สี่สิบเอ็ด นิ้วฝากด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ไม่แพงมาก พันห้าร้อย มีทอนอ่ะจำไว้แค่นี้แหละอ่าวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เอา